สวัสดีครับคุณอยู่กับหนุ่มครับ ผมมี ธนูนะครับ แล้วก็ mark ระยะไว้ 20 เห็นหรือเปล่าเนี่ย 28 นะตรงปลายนิ้วนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดระยะน้าวธนูดู เอาแบบไหนดี โอเค 28 อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้จะลองดึงนะ 28 โดยใช้เครื่อง วัด น้ำหนักนะฮะ ใช้เกี่ยวแล้วก็ลองดึงดู 28 นะ โอ้ ได้คง อ้าว ไม่ขึ้น <laughs> เอาใหม่นะ เปิดปิดเครื่องใหม่ แล้วก็ลองดึงดูนะ ตั้งตรงอย่างนี้นะ เอานิ้วเกี่ยวไว้ 20 ได้ 26 ครับ จุด82นะฮะ ได้ประมาณนี้ครับ กับธนูของ คุณหนูนะ 108 เซนครับ คันธนูแบบไฟ tradition ตัวปีกเป็นไฟเบอร์กลาสครับ ผมได้แค่นี้นะ คุณอยู่กับหนุ่มฮะ หนุ่มจะเล่าให้ฟังครับ